มาทำงานพี่น้อง คุณตารถมาส่ง อากาศเย็น ท้องฟ้าครึ้ม บนเขามีหิมะ เอาน้ำมากินด้วย เพื่อนๆที่ทำงานเยปา ตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะ อากาศยังเย็นครึ้มเลยนะพี่น้องดูบนเขายังขาวโพลนเลย อากาศเย็นมากนะคะ ยายปาก็จะไปเดินรอคุณตานะคะรถมารับ ร้านอาหารที่ยายปาทำงานอยู่เนาะ อ๋อ ขึ้นเมื่อไหร่นี่ เลิกงานแล้วจ้า หกโมงเย็น วันนี้ ยายปาทำมาทำงาน ที่เป็นลูกจ้างนะเป็นมียายปาคนเดียวนะคะ คนอื่นไม่ได้มาเนาะนะคะ ก็ มาเก็บงาน ที่ งานแต่งนะคะเขามากินงานเลี้ยงเนาะ อีกคนนึงที่เป็นคู่ขาเยปา รานะคะรากลับบ้าน กลับประเทศเขาเนาะ วันนี้มาทำวันจันทร์อังคารเป็นวันหยุดของเยปา นะ พรุ่งนี้หยุด จันทร์อังคารเนาะ วันพุธมาทำทำงาน ตอนนี้ก็เดินออกมาถนนนะพี่น้อง เมื่อวานเนี่ยอากาศแบบเนี้ย โอ้โหเยปาไข้แตกเลยพี่น้อง เมื่อวานนี้ เจ็บคอนะคะ เจ็บคออย่างแหงเนี่ยก็ดูเถอะไม่ให้เจ็บคอยังไงดูอากาศ ยายปาโทรตามคุณตาแล้วเนาะนะ ตอนนี้ก็รอนะรอคุณตา เดี๋ยวยายปาจะให้ดูบนเขานะอุ้ยหมอกขาวโพลนเลยตอนนี้ ไอจากไอ้น้ำแข็งหิมะที่มันตกมาแล้วมันเป็นน้ำแข็งแล้วมันละลายเนาะ อ่ามันติดถนนใหญ่เลยค่ะพี่น้อง นะ รถวิ่งไปวิ่งมาถ่ายไปได้นะคะ ที่นี่ทำให้อย่างก็ ลำบากเด้พี่น้องถ่ายติดเลขทะบงทะเบียนรถเขาก็บ่ได้เด้พี่น้องผิดกฎหมาย อ่า ถ่ายติดคนนู้นคนนี้ก็บ่ได้เด้หัวหมอจะตาย <laughs> ใครว่าฝรั่งไอ้นี่เด้อพี่น้องนะคะเนี่ยชีวิตเมียฝรั่งพี่น้องมาทำงานในต่างแดนนะ ที่จริงมาทำก็ได้เด้นะคะเพราะยายปาก็บ่มีภาระอะไรแล้วลูกเรียนจบหมดแล้วเด้นะคะ ก็เหลือ ตอนนี้ก็เหลือสองตายายนะ ทำงานยายปาก็ทำงานนะ รอ รอคุณตาปลดเกษียณเนาะ คุณตาอีกสองปีสองปีกว่าๆนะพี่น้องสองปีกว่าๆก็ปลดเกษียณนะ ยายปาก็จะกลับไปอยู่เมืองไทยถาวรเนี่ยนะ ตอนนี้ก็อยู่ว่างๆมาเป็นนะพี่น้องที่จริงมาทำงานก็ได้นะคะเพราะมันไม่มีภาระอะไรเลยพออยู่พอกินนี่อย่างเงี้ยนะไม่ได้ร่ำรวยหรอกแต่อยู่แบบพอเพียงนะอยู่ได้นะพี่น้อง ไม่ต้อง ไปแข่งขันกับใครไอ้อย่างเงี้ยนะ แต่นี่เราคนเคยเคยคนลำบาก เคยทำงานนะ เลยอยู่นิ่งๆไม่ได้นะข้างหลังนี่ก็คือที่ทำงานของยายปาทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะสถานที่ทำงานนะ มีสถานที่ให้หมา พาหมามาจูงเล่นได้อะไรได้นะพี่น้องนะ ก็ เนาะ เราคนเคยทำงานแล้วมาอยู่อยู่บ้านเฉยๆเนี่ยมัน งุนง่านงุดงิดได้พี่น้อง เหมือนอะไรอะ บอกว่าถูกดิ นะคะ เมื่อก่อนคุณตาบอกเพิ่งทำงานยายปานี่แหละนะคะลั่น <laughs> ลั่นทำเนาะ เสียงปิ๊ปอปิ๊ปอเนี่ยพี่น้อง เอาอีกแล้วนะคะ ตรงใด เป็นไอ้อย่างก็ไม่รู้นะคะพี่น้อง เสียงรถพยาบาลนะ ทุกคนต้องรบเด้พี่น้องนะคะ เล็กตุง ลูกเกิดอุบัติเหตุอะไรตรงไหนเด้พี่น้อง เดี๋ยวยายปาจะให้ดูดอกไม้พี่น้อง พาชมดอกไม้กำลังขึ้นเนี่ย ดอกไม้อย่างเงี้ยกำลังขึ้นขาวโพลนเลยนะคะในที่ทำงานยายปานะในสนาม หญ้านะคะเนี่ย นะคะ เขากำลังออกดอกนะอันนี้ต้นนี้เดี๋ยวก็กำลังออกกำลังออกดอกนี่เห็นบ่พี่น้องนะคะเขาจะเป็นดอกสีขาวนะคะ นี่นี่ออกแล้วนะคะนี่นะคะ นี่กำลังออกนี่ นะ ดอกไม้ กำลังออกพี่น้อง นี่ดอกฟันสิงโต นี่ต้นฟันสิงโตนี่พี่น้องเนี่ยกำลังออกดอกดินี่นี่ปีนี้ถ้าจะดอกใหญ่ได้เนี่ยนะต้นถ้าใบแบบเนี้ยถ้าดอกใหญ่ได้พี่น้อง นะทุกปีดอกเล็กเด้ ต้นฟันสิงโต